วิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับลด feed ในการ machine งานนะครับ อันดับแรกผมให้ดูที่ feed ตัวนี้ผมตั้งค่า feed เดินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ค่าผังตอนลงชิ้นงานอยู่ที่ หนึ่งพัน แล้วเดี๋ยวผม simulate ให้ดูนะครับ ก็ผมจะกด S สิงคโปร์ที่แป้นคีย์บอร์ดดูเป็น Single Box หรือว่า Step นั่นเอง ตอนนี้นะครับตอนตีเป็นเกลียวเข้างานจะเดินอยู่ที่ หนึ่งพัน เสร็จแล้วพอตอนเดิน feed เนี่ยครับตอนเข้ามุมหรือว่าเดินตรงต่างๆ ก็จะเดินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตลอดนะครับ อันนี้คือ feed ใช้งานในการกัด คราวนี้เราจะมาปรับ adjust กันนะครับ เรามาเลือกที่ฟังก์ชัน High Feed ด้านบนตัวนี้นะครับอันดับแรกเราเลือกไปที่ Rough and Finishing แล้วเราก็เลือก Tool ที่ใช้งาน ส่วนด้านล่างนี้คือ feed เดินน้อยสุดนะครับ ผมตั้งค่าอยู่ที่ แปดร้อย Max สุด หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ส่วน Air Cut นะครับ สองพัน อันนี้คือตอนกัดที่ไม่โดนชิ้นงาน ส่วน Up กับ Down Feed อันนี้เป็นค่า default ได้เลยนะครับ ถัดไปหน้าที่สองนะครับ ตัว Stock Setup เราเลือกที่ตัวชิ้นงานได้เลย โดยเข้าไปที่ Bounding Box นะครับ เสร็จแล้วเราก็ Windows ครอบชิ้นงานตัวนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นกดโอเค ถ้าเวอร์ชันสองพันยี่สิบ เขาจะมีนะครับเป็นแท็บ High Speed แบบนี้นะครับกับ Run เป็น step นะครับ ถ้า step เรากดดูนี่ครับ อันนี้จะเดินทีละ toolpath ถ้าต่ำกว่าเวอร์ชันสองพันยี่สิบ ตรงด้านล่างเขาจะมีเป็นเดินเดินเป็นโชว์ G code นะครับ แล้วก็ feed แต่ตัวนี้นะครับเรากด run ได้เลยนะครับ ให้เขาคำนวณทั้งหมด อันนี้ก็คือ reduce ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอบ yes ไป อันนี้ผมโอเคนะครับ ตัว toolpath จะโดนล็อกไว้แล้วนะครับ เป็นรูปแม่กุญแจ ถ้าเราจะปลดล็อก หรือเข้าไปกลับไปแก้ไขพารามิเตอร์ เราต้องคลิกตรงไอคอนนี้นะครับก่อน คราวนี้ผมให้ดู feed อีกรอบหนึ่งครับ ตัวนี้ ตอน feed ลงเขาจะเดินอยู่ที่นี่ครับ สองพัน ตอน air cut นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเข้าชิ้นงานปุ๊บเดิน feed อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จากนั้นนะครับนี่เดิน หนึ่งพันสามร้อย พอเข้ามุมปุ๊บลดเหลือ แปดร้อยนี่ครับ อันนี้เขาจะลด feed ไปเรื่อยๆนี่ครับ ช่วงไหนที่เป็นมุมโค้งนะครับ หรือมุมแคบ เขาก็จะลด feed นะครับ จากนั้นผมให้ดู G code นะครับนี่ครับ อันนี้ G G code นะครับ feed ตอนลง อันนี้ feed ตอนเข้ามุมนะครับชิ้นงาน อันนี้ feed เดินปกติ นี่ครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชัน High Feed ที่ด้านบนตัวนี้นะครับ